ถ้าคุณคิดว่าผีไม่มีจริง ระวังเรื่องนี้ อาจเปลี่ยนความคิดคุณไปตลอดกาล เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องของคุณเอ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว เกือบสามสิบปีก่อน สมัยนั้นผมยังเป็นวัยรุ่น แล้วมีปัญหากับที่บ้าน เลยหนีออกจากบ้าน หนังสือก็ไม่ไปเรียน ผมไปอยู่กับเพื่อนคนหนึ่งสมัยเด็กๆ ที่ต่างอำเภอห่างจากตัวเมืองไปไกล แถวนั้นเรียกได้ว่าบ้านนอก เป็นชุมชนเล็กๆ มีแต่สวนไร่นา ห่างจากถนนหลักประมาณสิบกิโล ผมไปขออยู่กับเพื่อนชั่วคราว เพราะว่างอนทางบ้าน เพื่อนคนนี้มันอยู่กับลุงของมันสองคน พ่อแม่เสียไปหมด ไม่ได้เรียนหนังสือ คือจบป หก ก็เลิกเรียนมาช่วยลุงทำงานเลย ซึ่งอาชีพของลุงมัน นี่ก็แปลกไม่เหมือนใคร ถ้าเรียกให้ดูดี ชาวบ้านแถวนั้นเรียกว่าท่านหมอยา ลุงเพื่อนมีวิชาด้านยาแผนโบราณ ใครปวดหัวตัวร้อนก็จะมารับยาสมุนไพร แล้วก็จะหายทุกราย แต่ถ้าเรียกอีกอย่าง ลุงเพื่อนก็คือหมอผีดีๆนี่เอง นอกจากแกจะช่วยรักษาคนเจ็บ แกยังช่วยชาวบ้านไล่ผีสาง ไล่คุณไสย ถอนของ อะไรแบบนี้ด้วย มาเข้าเรื่องกันเลยครับ วันนั้นผมนั่งรถประจำทางไปที่บ้านเพื่อน โดยมีเพื่อนออกมารับที่ท่ารถ แล้วต่อรถสองแถวเข้าไปในหมู่บ้าน กว่าจะถึงบ้านก็เริ่มจะเย็นแล้ว ก่อนขึ้นบ้าน เพื่อนบอกว่าถ้ามึงเห็นอะไรแปลกๆ ได้ยินอะไรแปลกๆ มึงอย่าทักเด็ดขาด อยู่เฉยๆ ลุงกูเลี้ยงผี แต่มึงไม่ต้องตกใจ ไม่มีอะไรทำอันตรายได้ ลุงกูดูแลอย่างดี อ๋ออีกอย่าง ถ้าขึ้นบ้านไป ตรงกลางบ้านจะมีมุ้งกางอยู่ มึงอย่าไปทัก อย่าไปมอง ถ้ามึงจะเดินผ่าน มึงยกมือไหว้ก่อนนะ นั่นคือร่างอาจารย์ของลุงกู ลุงกูเลี้ยงเอาไว้ เอาละ ขึ้นบ้านไปไหว้ลุงกูก่อน พอผมได้ฟังคำเตือน จากเพื่อน ผมขนหัวลุกสู้แบบบอกไม่ถูก คิดในใจ นี่เราคิดผิดหรือเปล่า ที่มาขอมันอยู่ แต่ไหนๆแล้วจะกลับบ้านก็เสียฟอร์ม กำลังงอนอยู่ เอาวะ ลองสักตั้ง ว่าแล้วผมก็เดินตามเพื่อนขึ้นบ้านไป พอเข้าบ้าน ไม่รู้ความเย็นมันมาจากไหน เหมือนใครเปิดแอร์จนขนลุก แต่เปล่าเลย บ้านไม่มีแอร์สักตัว บ้านลุงเป็นบ้านไม้ธรรมดา เหมือนบ้านตามชนบททั่วไป เดินต่อไปก็เห็นมุ้งสีขาวกางอยู่กลางบ้าน แบบที่เพื่อนมันบอกจริงๆ แล้วผมก็ดันเสือกมองเข้าไป รู้สึกเหมือนมีคนอยู่ข้างใน เคลื่อนไหวไปมา เพื่อนรีบตีแขนผม แล้วบอกว่าเสียงเบาๆ อย่าเสือกมองล่ะ กูไปแล้ว ในบ้านมีกลิ่นสาบตลบ มันไม่ใช่กลิ่นเหม็นปกติ มันเหม็นสางๆสาบๆ เหมือนพวกซากแมวแห้งอะไรแบบนั้น เดินทะลุกลางบ้านต่อไป ก็ไปถึงอีกห้อง เป็นห้องไม่ใหญ่ไม่เล็ก มีชุดรับแขก มีโซฟา และมีหิ้งพระ แต่อย่าเพิ่งจินตนาการว่ามันจะมีหัวกะโหลก มีรูปปั้นอะไรสยอง เหมือนในหนังล่ะ ไม่มี มีแต่พระพุทธรูป กุมาร แม่นางกวัก เหมือนบ้านทั่วๆไปนี่แหละ ลุงเพื่อนกำลังนั่งไหว้พระอยู่ที่หิ้งพระ แกปักธูปเสร็จก็หันมา เพื่อนก็แนะนำผมกับลุง บอกผมจะมาขออยู่สักอาทิตย์ ลุงเพื่อนก็ไม่ว่าอะไร ดูท่าแกดีใจ หน้าตายิ้มแย้ม ไม่น่ากลัว พูดจานิ่มๆเรียบๆ หลังจากที่แนะนำตัว ฝากเนื้อฝากตัวเสร็จ ผมกับเพื่อนก็หาข้าวกินกัน และเข้านอนในคืนแรก ไม่มีอะไรผิดปกติ ผมนอนหลับสบาย อยู่ที่บ้านลุงไม่มีอะไรมาก ผมกับเพื่อนก็คอยช่วยงานลุง เช่น ถ้าใครผีเข้ามาให้ช่วยรักษา ผมก็จะช่วยตักน้ำมนต์ให้ลุง คอยหยิบนั่นหยิบนี่ วิ่งซื้อดอกไม้ธูปเทียน ขี้ผึ้ง ไข่ไก่ ของทำพิธีต่างๆ ดูแล้วก็สนุกดี ได้เห็นอะไรแปลกๆ อย่างคนโดนผีเข้า คนโดนของ มาถอนของ มีอยู่รายหนึ่ง เป็นพี่ผู้หญิงโดนทำของมา ลุงบอกโดนฝังรูปฝังรอย ผู้ชายทำของให้หลง รายนี้น่ากลัว ญาติและพ่อแม่ผู้หญิงมัดมาเลย อุ้มลงมาจากรถกระบะ เอาขึ้นมาหาลุง เชื่อไหม ผู้หญิงตัวนิดเดียว ผู้ชายสามคนจับไม่อยู่ ดิ้นจนเชือกหลุด วิ่งหนีลงเรือนไป ต้องช่วยกันจับ ผมด้วยเพื่อนด้วย ช่วยกันวิ่งไปจับมา แรงมหาศาลมาก ดิ้นจนพวกผมเหนื่อย ปากก็ร้อง ปล่อยกู ปล่อยกู อยู่อย่างนั้น จนขึ้นมาบนเรือนได้ ลุงท่องคาถาอะไรอยู่สักพัก ซัดน้ำมัน ถึงค่อยได้สงบลง แล้วลุงก็ค่อยถอนของ สวดทำน้ำมนต์ให้ผู้หญิงคนนั้นดื่ม ผู้หญิงคนนั้นสลึมสลือ ญาติต้องช่วยกันจับกรอก ลุงบอกกรอกไปเยอะๆ จนกว่าจะอ้วก ให้เพื่อนมันเอากระโถนมา ให้ลองอ้วกสักพัก ผู้หญิงก็อ้วกออกมาใหม่ เหม็นมาก เหมือนตัวอะไรตาย คือผมแทบจะอ้วกไปด้วย ลุงบอกกรอกอีก กรอกอีก กรอกไปเรื่อยๆ กรอกไปเรื่อยๆ เอาให้ไอ้พายในตัวออกให้หมด แล้วลุงก็ซัดน้ำมนต์ไปด้วย จนตัวผู้หญิงชุ่มไปด้วยน้ำมนต์ ผู้หญิงก็อ้วก อ้วก เชื่อไหมครับ ที่แขนขาของผู้หญิงตอนนั้น เหมือนมีน้ำมันผุดออกมา เป็นเม็ดๆ กลิ่นนี่อย่าให้พูดเลยครับ เหม็นเน่าตลบไปทั้งบ้าน ลุงบอกออกมาแล้ว น้ำมันผี แล้วลุงก็สวดสวด ซัดน้ำมนต์ไม่ขาดมือ เวลาผ่านไปสักพักใหญ่ จนพี่ผู้หญิงอ้วกจนหมดไส้หมดพุง เป็นลมนอนพับลงไป ลุงบอกเอาละ ออกหมดแล้ว เอาน้ำมนต์ที่เหลือ ไปอาบที่ตีนบันไดด้านล่าง เสร็จแล้วขึ้นมาอีกที จะทำพิธีปิดไม่ให้ของมันย้อนกลับมาอีก ญาติพี่ผู้หญิงคนนั้นทำตามที่ลุงบอก จนพิธีเสร็จ ผู้หญิงคนนั้นดูเปลี่ยนไปคนละคน จากตอนแรก สภาพเหมือนคนบ้า ตอนนี้พูดจารู้เรื่อง หน้าตาสดใส เธอก้มกราบลุง แล้วกลับไปพร้อมกับญาติของเธอ มีอะไรแบบนี้แทบทุกวัน คนมาไล่ผี ถอนของ ผมเห็นจนชิน จากแรกๆ กลัว จนตอนนี้เริ่มชิน พอมีเวลาว่าง ช่วงเย็นกินข้าวกัน ลุงแกก็จะเริ่มเล่าเรื่องต่างๆให้ฟัง แกบอกว่า แกคิดจะเลิกทำนานแล้ว แต่ก็เลิกไม่ได้ สงสารชาวบ้าน แกทำแบบนี้ก็ใช่ดี คนเกลียดก็มี คนรักก็มี แกเล่าว่ามีคู่แข่งแกคนหนึ่ง อยู่ไม่ไกลจากนี่เท่าไหร่ เป็นคนมีของ มีวิชาแบบแก แต่ไม่ถูกกัน ด้วยเรื่องอะไรลุงก็ไม่รู้ แกบอกว่ามันชอบปล่อยของมาลองวิชากับลุง มีอยู่ครั้งหนึ่ง ลุงพลาดไปโดนของเข้าท้อง ตั้งแต่สมัยเพื่อนผมยังไม่เกิด แกพยายามถอนของออกเอง สามวันสามคืน ก็ถอนไม่ได้ นอนปวดท้องปวดไส้ใกล้จะตาย แกกัดฟัน นั่งรถไปหาอาจารย์แกที่บุรีรัมย์ ให้อาจารย์แกถอนของให้ แกบอกอาจารย์แกถอนของให้เสร็จ แกปวดท้องเหมือนจะถ่าย เลยเข้าห้องน้ำ เชื่อไหม แกถ่ายออกมาเป็นเชือก เชือกปานกระสอบ เส้นยาวเป็นวา เลือดสดๆ ออกมาเป็นกะละมัง ครั้งนั้นแกเกือบตาย พอหายดี แกก็กลับมา แต่แกไม่แก้แค้นกลับนะ มันบาป ได้แต่ทำบุญอโหสิกรรมไป แต่ฝ่ายตรงข้ามก็ยังไม่หยุด ยังคงตามรังแกแกตลอด บางทีก็ปล่อยผีสางมาลองของวิชาแก อีกครั้งที่แกเกือบตาย คือฝ่ายตรงข้าม มันเอาบวบงูมาแอบแฝงไว้ที่บ้าน บวบงูคือวิชาหนึ่ง มันจะเอางูเห่าที่ตายแล้ว ขุดหลุมฝัง แล้วเอาเม็ดบวบหย่อนลงไป กบหลุม ว่าคาถา แล้วค่อยรดน้ำให้มันโตขึ้นมา พอโตได้ที่ ก็ขุดเอาไปปลูกที่บ้านของลุง มันแอบขุดฝังไว้ในพงหญ้า พอต้นบวบโต มันก็ว่าคาถาให้บวบกลายเป็นงูมากัดลุง บอกลุงเดินไปเจอพอดี ลุงรู้ได้เลยว่าไม่ใช่งูปกติ เป็นงูอาคม ก็สู้กันพักใหญ่ มันก็พ่ายแพ้ไป ลุงบอกลุงโดนมาเยอะ จนคิดว่าจะเลิก ของแบบนี้มันไม่ยั่งยืน สักวันอาจพลาดท่า ผมฟังเรื่องเล่าของลุงเพลินเลยวันนั้น มันทั้งตื่นเต้นทั้งแปลก ไม่เคยได้ยินมาก่อน ใจหนึ่งก็คิดว่าจริงหรือ มันมีแบบนี้จริงเหรอ ฆ่าคนด้วยไสยศาสตร์เนี่ยนะ ไอ้ผมก็ห้าสิบห้าสิบ แต่เห็นท่าทีของลุง และที่ลุงช่วยชาวบ้านมามากมาย ใจผมก็เอ็นเอียงไปทางเชื่อมากขึ้น และแล้วความเชื่อผมก็ได้พิสูจน์สักที ในคืนหนึ่ง หลังจากวันนั้นไม่นาน คืนนั้นประมาณสามทุ่ม ผมกำลังจะนอนกับเพื่อน อยู่ๆ ลุงก็มาเคาะห้อง อย่างรีบร้อน เพื่อนก็ลุกไปเปิด ลุงบอกด้วยน้ำเสียงราบเรียบ แต่มีความกังวลนิดหน่อย ในน้ำเสียง แกบอกมาเล่นเราแล้วไอ้หนู ช่วยกันปิดหน้าต่างให้หมด แล้วมาอยู่กับลุงที่ห้องพระโดยด่วน ผมกับเพื่อนก็รีบช่วยกันปิดหน้าต่างทุกบาน แล้วลุงก็เดินไปที่มุ้งกลางบ้าน ที่เป็นร่างอาจารย์แก นั่งคุกเข่าไหว้ ปากก็ขมิบขมิบ ว่าคาถา รีบเดินเข้าห้องพระไป ผมกับเพื่อนก็รีบวิ่งตามไปที่ห้องลุง นั่งจุดธูปเทียมที่หิ้งพระ แล้วบอกเราว่า ไอ้หนูไปนั่งมุมห้อง อย่าทัก อย่าพูดอะไร เอามือปิดปากไว้ แล้วลุงก็นั่งสมาธิหน้าหิ้งพระ เชื่อไหมครับ อยู่ดีๆ เสียงหมาแถวนั้นก็หอนรับกันเป็นช่วงๆ จากปากทางเข้าบ้านมาเลย ลมเริ่มพัดแรงขึ้นแรงขึ้น เสียงสังกะสี หลังคากระพือ เหมือนจะเปิดออก เสียงไม้ฝาบ้านเบียดตัวกันเอียดอาดเอียดอาด ราวกับถูกมือขนาดมหึมา บีบกะจะให้แหลกคามือ หมาก็หอนไม่หยุด ลมก็พัดแรงเหมือนพายุ เสียงดังวืดวืด เหมือนเสียงคนโหยหวน ด้วยความทรมาน ลุงนั่งหลับตา ว่าคาถาของแกอย่างสงบนิ่ง ไม่นานลุงก็หยิบมีดขนาดใหญ่ในพานทอง แล้วลุงก็เปิดประตูออกไป แกเปิดออกไปอย่างไว ลมข้างนอกพัดเข้ามาอย่างแรง ทำเอาขนหัวลุก แปลกที่เราช่วยปิดประตูหน้าต่างทุกบานแล้ว ทำไมลมพัดมาในบ้านได้แรงขนาดนี้ ลุงกระชับมีดในมือ แล้วท่องคาถาเร็วป๋อ พร้อมทั้งตวาดกลับไปว่า พวกมึงมาทางไหน กลับไปทางนั้นเลย กลับไปหานายมึง ถ้าไม่ไปกูจะฟันคอมึงให้ขาด หลังจากที่ลุงตวาดไป จากลมที่แรงๆก็หยุดกึกนิ่งสนิท เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หมาหยุดหอนหมด เหมือนปิดสวิตช์ ลุงปิดประตูห้องแล้วเดินกลับเข้ามา แกบอกว่ามันแค่มาลองของเฉยๆ ส่งผีมากวน มาลองดี ตอนนี้มันไปแล้ว ให้พวกผมกลับไปนอนกันได้ แม้ใจคอลุงเจอสักขนาดนี้ใครจะนอนหลับตาลงได้ คืนนั้นผมนอนคุยกับเพื่อนทั้งคืน ผมถามเพื่อนว่า มึงเจอแบบนี้มากี่ครั้งแล้ว มันก็บอกเจอมาบ้าง แต่ไม่แรงขนาดนี้ และผมก็ถาม มึงไม่กลัวบ้างเหรอ เกิดสักวันพลาดล่ะ มันบอก ก็ไม่รู้ แต่กูจะไปไหนได้ พ่อแม่กูก็ไม่อยู่แล้ว แล้วเพื่อนก็บอกให้ผมกลับบ้าน มันคงกลัวว่าผมจะโดนลูกหลงไปด้วยจากอำนาจมืด วันรุ่งขึ้น ผมก็ลาลุงกลับบ้าน ลุงบอกดีแล้ว อยู่ที่นี่มันอันตราย ลุงก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้อีกนานไหม คนมาทางสายนี้มันเสี่ยง จากนั้นเพื่อนก็มาส่งผมที่ท่ารถ ล่ำลากัน ผมกลับบ้านมาขอโทษแม่ที่หนีออกจากบ้านไป จนเวลาผ่านไปนาน จนผมโตเรียนมหาลัย ด้วยความคิดถึงเพื่อนเก่า วันหนึ่ง ผมก็เดินทางกลับไปที่หมู่บ้านนั้นอีกครั้ง จะไปหาเพื่อน แต่เพื่อนกับลุงก็ไม่อยู่ที่นั่นแล้ว บ้านก็ถูกรื้อเป็นที่ดินว่างเปล่า ผมถามคนแถวนั้นได้ความว่า มาช่วงหลังลุงเปลี่ยนไป ชอบเก็บเนื้อเก็บตัว ไม่รักษาชาวบ้านอีก ส่วนหลานแกก็หนีไปจากลุงตั้งแต่ที่ลุงเริ่มแปลกๆ จนช่วงหลังแกเป็นมาก พูดจาไม่รู้เรื่อง บางทีก็หยิบมีดออกมาไล่ฟันชาวบ้าน บอกว่าเป็นปอบ เป็นผีสาง ชาวบ้านลงความเห็นกันว่า แกเล่นของมาก จนของแกเข้าตัว แล้ววันดีคืนดี แกก็หนีออกจากบ้านไป ไม่กลับมาอีกเลย จนผู้ใหญ่บ้านแจ้งเป็นบุคคลสูญหาย แล้วรื้อบ้านแกเอาไม้ถวายวัด ทำเป็นที่ดินว่างเปล่านี่แหละ ผมได้ฟังเรื่องเล่าของลุงด้วยความสลดในใจ ผมไม่ค่อยเชื่อหรอกว่าแกจะของเข้าตัว แกน่าจะโดนฝ่ายตรงข้ามทำเอาจนเป็นบ้าบอ เฮ้อ หมองูตายเพราะงู เราไม่ทำเขา สักวันเขาก็ทำเรา นี่คงเป็นสัจธรรมของคนเล่นของ แล้วเจอกันใหม่ในคืนหลอนข้างหน้า ถ้าคุณยังกล้ากลับมาฟัง กดติดตามคืนหลอนเรื่องต้องห้าม แล้วคุณจะไม่พลาดทุกความหลอน